โครงการ Sapphire Luxurious Condominium พระรามสามตั้งอยู่บนที่ดิน สาม ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวา โครงการนี้เป็นคอนโด high-rise สูง สี่สิบสี่ ชั้นมีอาคาร
อือฮึ
หนึ่ง อาคารด้วยกันค่ะ
โถงล็อบบี้ โอ อาร์ หรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอาคารจอดรถเนี่ยที่เป็น auto parking อีกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยปู และที่ชั้น เจ็ด นะคะ ก็ยังมี putting green แล้วก็ golf simulator เอาไว้ให้ได้แบบพัตต์กอล์ฟตีกอล์ฟกันด้วยเสมือนจริงมาก
อ่า move
move ขึ้นไปบนชั้น สี่สิบเอ็ด จะมีสระว่ายน้ำวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หรือจะเป็น sky lounge
อ่ะฮะ อ่ะ
ก็สามารถจิบเครื่องดื่มนะคะ ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้อีกด้วย
ด้านหลังขยับออกมาเป็นฟิตเนสอะไรอีก
ค่ะ Boxing room
มีซาวน่า โยคะ room
Library Room
แล้วก็มี meeting room kids room
ขึ้นไปบน rooftop ก็มีสวนอีกด้วยเป็น rooftop garden โครงการนี้นะคะมี สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องนอน แล้วก็แบบ duplex ค่ะ องค์เทพประทานให้เรามาดูกันว่าเราสามารถซื้อโครงการนี้ได้ไหม
เอาเหรออ่ะฮะ
เราจะเลือกห้องไหนไปดูกันเลยค่ะอ่ะนี่นะคะเข้ามาในห้องกันแล้วก็จะบอกว่าโครงการเขาให้
ใช่
digital door lock มาด้วยนะคะ ของซัมซุงแบบนี้เลยนะคะผู้เห็นนี่ไหมคะนี่เป็นแถบยางกันเสียง ภาพรวมห้องนี้เขาจะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จากพื้นจรดฝ้าเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตร พื้นสวยๆ แบบนี้เป็น Engineering หมดเลยค่ะปูโครงการนี้เขาจะขายแบบ
อืม
fully fitted
ผนังก็ฉาบเรียบสีขาว ด้านบนเขา drop ฝ้ามาให้แบบนี้
อ่ะใช่แล้วด้านนี้ตั้งเป็นตู้เก็บรองเท้าได้
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งสามารถตั้งโต๊ะใหญ่ได้เลย
อ่า อันนี้เขาวางโซฟาสองที่นั่งมาให้ดู ระยะดูทีวีก็โอเคเลยค่ะ
กระจกกันเสียงด้วยค่ะ
เปิดออกมาก็เป็นระเบียงได้อีก กระจกเขาไม่บดบังทัศนียภาพ อันนี้เป็นที่ไว้เครื่องซักผ้าก็วางแบบอะไรซักล้างอะไรแถวนี้ได้
อือฮึ
ดีเลยค่ะ
ห้องครัวนะคะ นี่ได้แบบนี้เลยยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เขาก็เจาะช่องสำหรับตู้เย็นไว้ ด้านบนก็เป็นชั้นเก็บของนะคะ ช่องเก็บของที่สามารถดึงลงมาแบบนี้ได้ ก็คือใส่อะไรไว้ตรงนี้ก็ไม่ต้องแบบปีนใช่ป่ะ ตรงนี้นะคะเป็นหินสังเคราะห์นะคะ ได้ซิงค์ล้างจานมาด้วย ด้านหลัง backsplash ตรงนี้เป็นกระจกได้แบบนี้เลยนะ เตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควันนะคะ เป็นของ Electrolux แล้วห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนห้องเล็กก็ไม่ได้เล็กมากอะไรอย่างขนาดนั้นนะคือเขาจะได้แอร์มาหนึ่งเครื่อง
ได้ไหม ก็ได้ได้
ห้องนี้ได้แอร์สามเครื่องด้วยกัน แต่จริงๆห้องนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ ตรงนี้คือ built-in พิเศษขึ้นมาให้ดูเฉยๆ
อ่าฮะ
อ่ะสิ่งที่ได้ก็คือเป็นกระจกจากพื้นจรดฝ้านะคะ แล้วก็มีบานกระทุงให้หนึ่งบานค่ะ
ห้องน้ำของที่นี่เขาก็ให้มาเกือบทั้งหมดนี้เลย ไม่ได้อย่างเดียวก็คือกระจกบานใหญ่ตรงนี้นะคะ อ่างล้างหน้าได้ของโคเลอร์ โถสุขภัณฑ์โคเลอร์เช่นกัน มีที่วางสวยงามแบบนี้นะคะ และตู้กระจกก็ ให้มาแบบนี้เหมือนกัน เก็บของด้านหลังได้ด้วย ถัดเข้ามาข้างในนะคะ เขาก็มี shower box กั้นให้เป็นสัดส่วนเรียบร้อย ได้ rain shower แบบนี้เลย ของ Kohler เหมือนกันค่ะ นี่คือห้อง Master Bedroom ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ก็คือว่า
เตียงเนี่ย
ประมาณห้าฟุต
เราวางโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานไว้ตรงนี้ได้เล็กนิดหน่อย
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นช่องไว้ให้ เอาไว้ให้แบบตู้เอง
บิวเครื่องสำ
แล้วห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะปู เป็น master bedroom ที่แบบก็หรูหรา
อื ม บิม
อืม
เสร็จยัง
ยัง
ทำอะไรเนี่ย นานอะไรขนาดนั้นเรา
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ต้องดูวิว เขามีกระจกให้ขนาดนี้ก็ต้องชมวิวหน่อยป่ะ
อ่า
แล้วก็จะบอกว่านี่เขามีหน้าต่างบานกระทุ้งให้ด้วย บานใหญ่มาก ฝั่งนี้ก็มีค่ะ
อ่า ห้องนี้พิเศษตรงที่เขามีช่องเก็บของไว้ให้ตรงนี้
หรือใครแบบอยากเหลือตัวในห้องน้ำอ่ะ
อ่า
ก็สามารถแบบทำราวห้อยได้เลยนะ
อ่ะ
เป็นตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งได้เลย
เออ ก็ดีนะแล้วก็ด้านในก็มี
ค่ะ
shower box กั้นให้เป็นสัดส่วน มี rain shower
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าของ Kohler นะจ๊ะ
จะพาไปดูอีกห้องหนึ่งก็คือ one bed
อ่ะมาดูห้อง one bed ขนาด สี่สิบ ตารางเมตร ความพิเศษของห้องนี้คือหกคูณหกเมตร
เรียกได้ว่าทั้งกว้าง แล้วก็ลึกด้วยนะคะปู
โหนึกว่านิวจิ๋ว
ห้องนี้เป็น one bed ก็จริงแต่มัน สี่สิบ ตารางเมตรเลยนะ
ดูกว้างมากเลยนะ เอาดีๆ
ใช่ค่ะอะ เอาเริ่มจากพื้นที่นี้เลยนะคะเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร
เออ อือฮึ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามีพื้นที่เหลือปูดูพื้นที่ตรงนี้ก่อน
โอเคนะคะ
ก็คือว่ามันกว้างมาก
ยังไง
สามารถตั้งโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ได้อีกตัวนึง
แต่ว่าก็ไม่ได้มาแบบนี้เนาะอ่า
ก็จะเป็นห้องแบบ fully fitted อย่างที่บอกไปเนาะ
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งดูทีวี ระยะดูทีวีก็คล้ายๆกันกับห้องที่แล้ว
ต่อไปนะคะ เราจะบอกว่าห้องนี้มันโดดเด่นยังไงอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็นี่เลย ระเบียง ระเบียงกว้างกว่า two bed ถ้าเป็นบิ่มนะ
เออ
เรานะจะมาตั้งอ่างน้ำกลมๆไว้ตรงนี้กับจากุชชี่ไง
อ่า
อ่าแล้วก็มีเสียบน้ำต่อน้ำอะไรก็ชมวิวน้ำเจ้าพระยาได้
ครัวของเขาก็จะเป็นแนวยาวนะคะ จริงๆได้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มีซิงค์ล้างจานตรงนี้ไว้ให้นะคะ ด้านบนคือได้แบบนี้หมดเลยนะ ปูกระเบื้องแบบนี้มาให้เรียบร้อย
เอ้าอะไร
เออ
ก็คือจะบอกว่าห้องน้ำเขาได้สองทางจากทางห้องนอนและห้องนั่งเล่น
อ่าหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องแบบเดินเข้าห้องนอนเราซึ่งก็ได้สุขภัณฑ์เหมือนกับห้องที่แล้วที่เป็นโคเลอร์ทั้งหมดอืม
อ่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตู้เก็บของพร้อมกระจกตรงนี้ก็ได้ด้วย
อ่ะ
ประทับใจ shower box ของเขา มันกันน้ำได้จริงๆนะปูธรณีกั้นก็ยังสูงอีกด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนอนนะคะ มันไม่ได้กว้างแต่มันก็ไม่ได้อึดอัด ตั้งห้าฟุตเราก็เหลือพื้นที่ข้างเตียงสามารถตั้งแบบตู้ข้างเตียงตรงนี้ได้นะ
อือฮึ
มีกระจกเต็มบานเลยนะคะ แล้วก็หน้าต่างบานกระทุ้งหนึ่งบาน กันเสียงด้วย แล้วกันแสงด้วย กระจกก็เป็นแบบ temper ด้วยนะคะเราเหลืออีกห้องหนึ่งใช่ไหมที่เราบอกไป
อือฮึ
one bed ดูแล้ว
ใช่
two bed ดูแล้ว
อ่ะ
เราเหลือห้อง duplex ถ้าใครชอบแบบว่าคอนโดอารมณ์บ้านมีบันดงบันไดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็คือว่าไปดู เรารีบมาตัดสินใจกันดีกว่าว่าสรุปจะเอาห้องไหน
โอเค